ก็เดี๋ยวกลุ่มสุดท้าย มาเดี่ยวนะวันนี้ เดี๋ยวอาจจะ เดี๋ยวเชษช่วยถือให้ครับ อ๋อเดี๋ยวน้องช่วยถือให้โอเค ครับผม
สวัสดีตอนบ่ายค่ะ มาคนเดียวก็เขียนนิดเดียวก็พอนะคะ ชื่อโครงการชุมชนจัดการตนเองเพื่อความมั่นคงด้านอาหารตำบลเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง จากที่ จาก การทำงานที่ผ่านมานะ ก็ ประเด็นข้อมูลที่ศึกษาวันนี้ก็ เราเริ่มต้นด้วยเรื่องของการทำงานของเราเริ่มต้นด้วยการ ทำข้อมูลการทำนาตั้งจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งข้อมูลอันนี้นะคะอยากจะ พูดนิดนึงว่าเราทำตั้งแต่ตอนนั้น สยามกัมมาจลยังไม่อนุมัติโครงการให้เราเพราะว่า ด้วยสาเหตุที่ว่าการทำนามันเราทำตามฤดูกาลแต่การอนุมัติไม่ได้อนุมัติตามฤดูกาล เราก็เลยต้องทำข้อมูลก่อนทั้งที่ไม่รู้ว่า โครงการจะได้รับการอนุมัติหรือเปล่า จากการที่เราเก็บข้อมูลอันนี้ผู้เกี่ยวข้อง ที่เข้ามาเกี่ยวข้องตอนนั้นก็มีคือทีมทั้งหมดมี13คนแล้วก็มีพี่เลี้ยงแล้วก็ มันจะมีเรื่องของโรงเรียนที่คู่ขนาน กับทีมด้วยซึ่งตอนนั้นก็มีโรงเรียนหาดทรายทอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะมีคุณครูแล้ว ก็นักเรียนชั้นม.1 แล้วก็มีชาวนา ทั้งหมด2หมู่บ้านก็คือหมู่2และหมู่3ทั้งหมดเกาะสุกรมี4หมู่บ้านค่ะแต่ว่าทำนาอยู่แค่2หมู่บ้าน แล้วก็มีผู้เฒ่าผู้แก่ ของชุมชน ซึ่งบทบาทของ คนเหล่านี้ก็คือก็มีอย่างทีมพี่เลี้ยงแล้วก็ครูและนักเรียนอันนี้เราก็มาช่วยกันออกแบบสอบถามแล้วก็ลงเก็บข้อมูล ชาวนาและคนชราน่ะ คือผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็จะเป็นคนสำคัญ ที่สามารถให้ข้อมูล ในอดีตคนแก่ๆก็จะเล่าเรื่องการทำนาในอดีตจนมาถึงชาวนาปัจจุบันก็คือคนเหล่านี้ให้ข้อมูลซึ่ง มันมีข้อมูลที่สนุกสนานบ้างเศร้ามั่ง ว่ากันไปแล้วก็ จาก แล้วก็ทีมพี่เลี้ยงและก็ครูนักเรียนเมื่อได้ข้อมูลเมื่อได้การออกแบบข้อมูลแล้วเราก็มาเก็บข้อมูลโดยที่ว่านักเรียนน่ะ เขาจะบางคนเขาจะไม่รู้เรื่องนาซึ่งเป็นเรื่อง ของชุมชนเองนะคะ ก็ต้องลงประกบกับทีม ที่ลงไปจะต้องเอาเด็กร่วมในการเก็บข้อมูลด้วยเพราะว่าข้อมูลการทำนามันเป็นข้อมูลที่ละเอียดมาก ซึ่งเด็กซึ่งคนที่ไม่รู้เรื่องนานี่จะถามได้ไม่ละเอียดซึ่งเราเก็บมาตอนนี้ได้2 ครั้งแล้ว ครั้งที่2ขนาดว่า เราก็ต้องปรับปรุงต้องเพิ่มเติมปรับปรุงต้องแก้ไขเรื่อง แบบสอบถามซะด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็มาดูเรื่อง หลังจากนั้นก็ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลที่เราได้มา จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้มาจากการทำนาและผ่านการวิเคราะห์ ของทีมแล้วนะคะ เราก็มันก่อให้เกิด เรื่องขึ้นมาตั้งหลายอย่างจากข้อมูลอันนั้นน่ะมันเห็นถึงว่าต้นทุนคือแบบสอบถามอันนั้นน่ะมันมีถึงบอกถึงเรื่องต้นทุนการทำนาว่าต้นทุนนี้มันมาจากไหนมั่งต้นทุนอันไหนสูงและปัญหา ที่เกิดขึ้นในการทำนาว่าทำไม คนถึงไม่อยากทำนาและว่ามันมีหลายๆอย่างซึ่งมันก็ชี้ประเด็นจนในที่สุดว่าจากข้อมูลเหล่านั้นน่ะ มันเลยก่อให้เกิด สิ่งต่างๆขึ้นมาก็คือตอนนั้นเราก็ไปหาความรู้จาก หลังจากที่ว่า มีการอนุมัติโครงการแล้วด้วยเราก็ไปหาความรู้ได้ความรู้จากแหล่งจากภายนอกก็มีสำนักงานพัฒนาที่ดินมูลนิธิข้าวขวัญแล้วก็ ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็มีอีกก็คืออบต. ซึ่ง จากทีม จากการที่เก็บข้อมูลจากทีมที่ได้มา จากข้อมูลอันนั้นน่ะก็ได้เกิดการทำทดลองการทำนาอินทรีย์หลังจากที่ว่าเราไป อบรมกับมูลนิธิข้าวขวัญ เมื่อเกิดอบรมจากมูลนิธิข้าวขวัญเราซึ่งอันนั้นน่ะเขาจะอบรมเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์เมื่อเรากลับมาแล้วก็มีชาวนาอีก ทั้งหมดนะคะชาวนาก็เข้าไป ศึกษาดูงานกับมูลนิธิข้าวขวัญด้วย หลังจากนั้นก็ทำให้เกิดการทำนาอินทรีย์ขึ้นเฉพาะกลุ่มหนึ่งนะคะไม่ใช่ว่าทั้งหมดเป็นแค่ทดลองขึ้นมาแค่ 4-5 คนเพื่อทดลองแล้วก็จากการทดลองอันนี้เราก็ต้อง ทำปุ๋ยหมัก ทำน้ำหมักซึ่งเราก็ได้การสนับสนุนด้านความรู้นะจากสำนักงานที่ดินจังหวัดตรังแล้วก็ได้วัสดุอุปกรณ์มาด้วย ซึ่ง เราทำน้ำหมักชีวภาพนะ เราทำจากศัตรูของนาข้าวก็คือ หอยเชอรี่ ซึ่งอันนี้ สำนักงานที่ดินเขาลงพื้นที่มาแล้วก็นำวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยกันเก็บ หอยเชอรี่แล้วก็ไปรวมกันทำเป็นจุดเป็นจุด เพื่อจะทำน้ำหมักชีวภาพส่วน ปุ๋ยหมักอันนั้นน่ะ ทั้งเยาวชนแล้วก็ ทีมนะคะ แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงร่วมด้วยและตอนนั้นมีนักเรียนก็ร่วมด้วย ช่วยกันไปเอาวัสดุซึ่งเรามีแกลบจำนวนมากซึ่ง โรงสีก็เผาทิ้ง แล้วก็ขี้ควาย เราไปทำในคอกควายเลยแล้วก็ได้เอามาใช้ในแปลงนาทดลอง ของเรานะคะ มันก็เลย หลังจากนั้นน่ะ เราก็ได้ จากการทดลองเราก็เห็นว่าข้อดีของข้าวอินทรีย์ แล้วก็จะมีคนที่ ปลูกผักขายอยู่ในเกาะสุกรเขาก็ได้มาเอาน้ำหมักที่กลุ่มทำกันอยู่เอาไปใช้ซึ่งเขาก็เห็นว่าเป็นการลดต้นทุนแล้วก็มันดีในบางเรื่องของเขา หลังจาก ซึ่ง หลังจากนั้นเราก็เกิดเมื่อเราผ่านการทำทดลองอันนั้นแล้ว ก็เกิดกลุ่มนาอินทรีย์ขึ้นรวมกลุ่มขึ้น9คนนะคะ รวมกลุ่ม9คนแล้วก็เกิดกลุ่มนาซอคำว่านาซอนะคะก็คือการช่วยกันแต่เขาก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาตอนนั้น15คนคืออย่างน้อยๆเขาอ่ะ15คนอ่ะเขาไม่ต้องจ้างเพราะ15คนนี้เขาจะช่วยใน15คนจนเสร็จโดยที่ไม่ต้องไปจ้างคนมาดำนาค่ะ เขาก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาเฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่มของเขา ส่วนน้ำหมักไม่อยากจะพูดว่าคือไม่ได้เป็นกลุ่มนะคะเพียงแต่วางไว้เป็นจุดแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เขาทดลองทำกันแล้วในที่สุดคนที่ปลูกผักขายนะ เขาขอถังไปเป็นส่วนตัวของเขาซึ่งเราไปดูแล้วเขาก็ทำมาตลอดนะคะเขาก็บอกว่าเขาได้ลดต้นทุนของเขาไปจากที่ว่าต้องซื้อปุ๋ยเคมีทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็ มาเกิด กองทุนเกษตรกรตำบลเกาะสุกรหลังจากที่เรากลับมาจากดูงานแล้วทั้งหมดสมาชิกมี59คนซึ่งในสมาชิกนี้ก็มาเป็นกรรมการอยู่9คน ส่วนหลังจากในส่วนของการที่เราไปอบรมกับมูลนิธิข้าวขวัญนะคะ อันนี้เราก็ได้เครือข่ายมาก็คนที่ไปอบรมด้วยกันจากที่อื่นซึ่งกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เราก็ แลกเปลี่ยนพันธุ์ข้าวกันทางโน้นเขาก็อยากได้สังหยดเราก็ส่งไปให้แล้วปีนี้เขาส่งพันธุ์ข้าวไรซ์เบอรี่มาให้เราส่วนหนึ่งซึ่งเราว่าเราจะเอามาขยายพันธุ์ในปีนี้ค่ะส่วนอบต.นั้นก็ได้ซื้อพันธุ์ข้าวซึ่งเราใช้มานานแล้วก็อบต.ก็ออกเงินซื้อพันธุ์ข้าวเพื่อให้เราปรับปรุงพันธุ์ข้าวก็มี ปทุมธานีค่ะซึ่งตอนนี้จะใช้กันเยอะแล้วก็สังหยดเขาซื้อสังหยดมาให้จนเราสามารถเอาไอ้ส่วนที่เราได้มาเราก็ไปแลกกับเครือข่ายอะค่ะ แล้วณตอนนี้กลุ่มนาอินทรีย์สำหรับปีนี้ ก็เตรียมหว่านกล้าแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำนาสำหรับปีนี้ ก็รอน้ำฝนอยู่ ส่วนการขับเคลื่อนก็ตอนนี้ก็มีกลุ่มอาสาสมัครจาก นานาชาติแล้วก็ของไทยด้วย เมื่อครั้งที่แล้วก็มา2 อาทิตย์และตอนนี้ที่ เมื่อวันที่ 21 นี่ค่ะมาจากญี่ปุ่นอีก 12 คนซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะสุกรอันนี้เขาต้องการมา เรียนรู้วิถีเกษตรของเราค่ะ ซึ่ง หนุ่มๆกองชีล้อมเห็นคุยกันว่าจะไป เยี่ยมสาวญี่ปุ่น <laughs> และอีกอย่างหนึ่ง เราคิดกันว่าเรื่องนาอินทรีย์เมื่อเราได้ข้าวอินทรีย์ ตอนแรกเราคิดถึงเรื่องการที่ว่าเพิ่มมูลค่า คือ นาของเรานะถ้าเกิดว่าเรามีนาอินทรีย์เนี่ยนาอินทรีย์ถ้าตอบสนองเรื่องสุขภาพของเราก็แล้วแต่อยากให้เห็นว่าราคาของข้าวน่ะถ้าเกิดว่าเราทำนาอินทรีย์สักส่วนหนึ่งเราไปขายเราก็สามารถ ได้ต้นทุนของการทำนากลับมาเยอะกว่า ข้าวเคมีนะคะ แต่ว่า เราก็ได้ไปหารือกับอบต.คือนักพัฒนาของอบต.นะคะว่าเราน่าจะไม่คิดอยู่แค่นั้นเราน่าจะ ขยับไปว่าข้าวอินทรีย์ เพราะเห็นในท้องตลาดตอนนี้มันมีว่าแชมพู จมูกข้าวหอมนิลมีอะไรต่างๆมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างก็เราน่าจะมาร่วมกันศึกษาดูว่าถ้าเกิดว่าเรา กลุ่มนาอินทรีย์เนี่ยทำแล้ว ไอ้ผลิตภัณฑ์นั้นนะถ้าเกิดว่าต่อยอดไปได้ในวันข้างหน้า มันมีความเป็นไปได้แค่ไหน อย่างน้อยๆเราก็น่าจะมาทำเฉพาะมาทดลองกันในเกาะก่อนไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องการที่ว่าจะเอาไปขายใครค่ะ ผู้ที่เกี่ยวข้องของ อันนี้ก็มีทีมอยู่ 13 คนแล้วก็กลุ่มชาวนา แล้วก็ สมาคมดาราค่ะสมาคมดารานี่ก็คือเป็นตัวกลางที่ส่งอาสาสมัครมาให้เรานะคะ แล้วก็ จะมี ทีวีของไทย PBS ที่เข้าไปในเกาะสุกรนะคะเขาไปทำในเรื่องท่องเที่ยวแต่ว่า มันก็เน้นไปเรื่องวิถีเกษตรวิถีชุมชน ของเกาะสุกรนะคะแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวอีกส่วนหนึ่งคือพวกนี้จะเข้าไป ส่วนใหญ่จะเป็น นักท่องเที่ยวที่ เป็นพวกที่ว่า walk in นะคะเข้ามาตอนนี้เรามีบ้านหลังหนึ่งส่วนใหญ่เราจะรับนักท่องเที่ยวพวกนี้อยู่บ้างเป็นครั้งคราวโดยที่ว่าให้ทีมเป็นคนเข้ามาจัดการแล้วก็เงินที่ได้ จากการเข้าพักของนักท่องเที่ยวก็เอาไปเป็นเข้ากองทุนหมดค่ะ ทีมจะมีบทบาทในเรื่องของอาสาสมัครพวกนี้ก็คือทีมแล้วก็กลุ่มชาวนาพวกนี้จะให้ความรู้แล้วก็สื่อและนักท่องเที่ยวดาราเนี่ยก็จะเป็นสื่อกลางให้กับเราที่เผยแพร่ในงานของเรานะคะ ส่วนอบต.ก็ ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ยังสนับสนุน เรื่องการขนส่งมั่งหรืออะไรมั่งแล้วแต่ที่ว่าเราจะ ขอสนับสนุนไปนะคะณตอนนี้เกาะสุกร ถ้าดูอย่างนี้ <laughs> ก็จะเห็นได้ว่ามันเหมือนกับว่าไอ้นั่นก็ดีนี่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะคะมันจะเห็นได้ว่า เมื่อก่อนเราทำนะโรงเรียนจะเข้าร่วมกับเรา ส่วนหนึ่งแต่เมื่อทำไปปุ๊บตอนนี้เนี่ยมันจะเหลือแค่คำว่าเยาวชน ซึ่งเยาวชนที่เหลือเนี่ยณตอนนี้ เขามาตอนนี้เยาวชนจะมาที่กลุ่มน่ะ อาทิตย์เราจะนัดให้เด็กมาเฉพาะวันเสาร์ในช่วงบ่ายของวันเสาร์ ซึ่ง ตอนนี้ก็มีพี่เลี้ยงนะที่ช่วยเราอยู่ก็คือให้เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับบ้านของตัวเองซึ่งเด็กที่มานะคะจะเป็นเด็ก ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กชั้นประถมแล้วก็จะเป็นเด็กที่ของโรงเรียนที่ไม่ได้มาเข้าร่วมกับเราแต่ว่าเราก็เคยไปคุยกับคุณครูแต่คุณครูเขาก็บอกว่ายุ่งยากอย่างนี้แต่กลายเป็นว่าตอนนี้น่ะเด็กที่มาก็คือลูกหลานของชาวนาในหมู่2และหมู่3ซึ่งเด็กพวกนี้ก็เราก็เลย ก็ให้อยู่กับเราแล้วก็สอนและยิ่งตอนนี้ที่มี นานาชาติอาสาสมัครเข้าไปเด็กก็ตอนเย็นจะนัดให้เด็กมา5 โมงถึง6 โมงเย็นให้เด็กมา เรียนมาแลกเปลี่ยนต้องพูดว่ามาแลกเปลี่ยนกันกับอาสาสมัครนะคะซึ่งเด็กเขาก็ชอบซึ่งเด็กเหล่านี้ บางวันก็เยอะบางวันก็ไม่เยอะ มันแล้วแต่เพราะมันจะมีเด็กเล็กๆอยู่ด้วยซึ่งเป็นเด็กป.2 ป.3 อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็จนถึงป.6 ค่ะ ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือมาวันนี้คนเดียว ก็เห็นได้ชัดว่าตอนที่เกาะสุกรก็มีปัญหาเรื่องคน เพราะมันผ่านอะไรมาหลายอย่างจนถึงเรื่องการเมืองด้วยสถานะตอนนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ก็ หมดแล้วนะครับ8กลุ่ม ผม ตอนออกแบบเราคิดว่าให้เวลา8กลุ่มนำเสนอสัก45นาที แล้วก็นั่งคุยกันเมื่อคืนว่าจะทำยังไงให้8กลุ่มนำเสนอได้ใน45นาทีแต่มันเป็นไปไม่ได้ครับ แต่ว่าเพราะว่ามันเป็นการทวนกลับไปเนาะแต่ว่าก่อนจะเคลื่อนต่อผมยังยืนยันว่านี่คือการเรียนรู้ก็เลยมีคำถามว่า ท่านได้เรียนรู้อะไรบ้างจากเครื่องมือนี้ เครื่องมือนี้ครับเครื่องมือ RDMS เนี่ยครับได้เรียนรู้อะไรบ้าง ชอบไม่ชอบตรงไหน วิพากษ์ได้เต็มที่นะครับเพื่อการปรับปรุงและใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด
ได้เรียนรู้อะไรบ้างก็ เยอะครับคือเป็นสิ่งใหม่ๆคือทาง ชุมชนไม่เคยได้ทำในรูปแบบของ ไอ้ ที่ว่า RDN เราไม่ถนัดเรื่องภาษา ครับแต่รู้สึกว่า คือมันจะไม่อยู่ปนกัน มันจะมีขบวนการเป็น step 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 คือมันจะดูแล้วมันจะดู ง่ายขึ้น ในกระบวนการตรงนั้น ถ้าจริงว่าไม่เคยทำแต่ ถ้าดูกระบวนการมันจะง่ายกว่าคือมองแล้วมันจะไม่ซ้ำคือไม่ซ้ำในเรื่องของข้อมูลเนื้อหาต่างๆคืออย่ายกไปไว้ในแต่ละส่วนแต่ละส่วน เป็นเนื้อหา โจทย์แล้วก็แตกเป็นในรูปแบบของการพัฒนาอะไรเป็นช่วงๆของมันครับก็ดีมากครับดีมากและจะนำไปใช้ครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณไม่ดีก็จะได้เลิก ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มองว่าเครื่องมือตัวนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก มันเห็นได้ชัดเจนในเรื่องของการแยกในเรื่องของประเด็นและก็ผู้เกี่ยวข้องเรามีใครบ้างเราแจกแจงได้เลยว่าส่วนไหนที่จะมาเกี่ยวข้องและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะมามีบทบาทในประเด็นนี้อย่างไรบ้าง มันจะเห็นได้ชัดเจนจาก เครื่องมือตัวนี้ค่ะ เห็นได้ชัดเจนมาก
ทำให้เห็น พอเห็นบทบาทเห็นคน เห็นเรื่อง
อ่า
ใช่ไหม ถึงก็ได้ตามนั้นแหละมันทำให้เจ้ามองไปตัวเจ้าอยู่มั้งตัวเจ้าตัวเรือตัวเหลือง
ค่ะก็เล่นตายแล้ว
อ่า
ก็ ห็นว่าเมื่อเห็นประเด็นเห็นผู้เกี่ยวข้องเห็นบทบาทแต่ละคนเนี่ยค่ะเข้ามาสู่กระบวนการนี้มันก็จะมีแนวทางว่า เราจะเดินหน้าไปอย่างไรแต่ก็ในท่านตัวตรงนี้ว่า เราจะเชื่อมส่วนไหนเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรก็ประเด็นไหนที่ว่าเข้ามาเกี่ยวข้องได้จะเห็นแนวทาง ออกมากเลยว่าเช่น ถ้าเรา ใช้ข้อมูลดังกล่าวนี้เรามีผู้เกี่ยวข้องเท่านี้เลยเนาะบทบาทเท่านี้เลยเนี่ยเราจะไปเชื่อมส่วนไหนเข้ามาเสริมอีกตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่าค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ถ้าหลายมาแต่หัวเช้าเนาะมันจะเริ่มจากที่มูลนิธิเขา มูลนิธิมาแรง ว่าโอกาสทางการในเรื่องสู่การเปลี่ยนแปลงแต่พอเห็น RDMS นี้เนาะ มันจะชัดมากในเรื่องของขั้นตอนกระบวนการหรือว่าการขับเคลื่อนในแต่ละขั้นแต่ละตอนมันมีกระบวนการนี่เทนำไปสู่วิเคราะห์สังเคราะห์ได้ว่า จริงๆเลยในถ้าว่าเลยยกแคบๆเนาะแต่ลงปืนเนาะมันจะมีมันจะเห็นตัวละครหลักๆที่จะขับเคลื่อนต่อได้เช่นอสมเดิมเนี่ยก็มาขับเคลื่อนเรื่องของยาใช่ไหมครับเรื่องของยาเรื่องของลาวและเรื่องของทุกอย่างอนามัยที่มันเกิดที่เอาตรงนี้แต่ถ้าขยับต่อไปเนี่ยมองเห็นเลยว่าอ๋อถ้าอสมจะยกระดับขึ้นในหมู่บ้านในประเด็นสุขภาพเลยตัวนั้นเอามาเป็นตัวตั้งนะครับทีนี้พอชรบเราชรบเดิมแรกๆนั้น ก็ทำเรื่องของรักษาความสงบภายในหมู่บ้านอย่างเดียวแต่พอขยับเรื่องนี้จะเห็นว่า ชรบนั้นก็กลายเป็นผู้คุมกฎ เป็นผู้ดูแลระเบียบ และก็มาแลทรัพยากรพอทรัพยากรก็คิดต่อไปเราเมื่อภัยพิบัติเมื่อสึนามิมันภัยพิบัติแสดงว่าบทบาทหลักของชรบเนี่ยก็เราเห็นชัดขึ้นนะครับชัดขึ้นว่ามันมีอะไรมั่ง กรรมการผู้เราเยาวชนหรือกรรมการหมู่บ้านเราจะเห็นชัดขึ้นจาก กระบวนการขั้นตอนนี้ถ้าว่าทอดเป็นองค์เป็นองค์แบบนี้ครับขอบคุณครับ
แต่ว่าแถวอื่นไม่รู้นะแถวบ้านผมเนี่ยส่วนมากความรู้เนี่ยไม่ค่อยชัดเท่าไรนะครับ ความรู้ก็เก็บตัวป.4 ป.6 อะไรแบบนี้ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไรนะครับแต่ว่าพอมาเล่นแล้วว่า RDM เนี่ยถ้าว่าเป็นภาษาไทยเนี่ยการลำดับนะครับการลำดับตรงนี้เราเห็นว่าชัดเป็นขั้นเป็นตอนนะครับแต่ว่าพอเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ยากสักนิดนึงนะครับสำหรับคนบ้านเรานะครับ
ครับผมขอบคุณครับ